สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์และปริฉัตรจ้า มื้อนี้ละสิพามาเฮ็ดป่นกบจ้าพี่น้อง กบกะได้มาเฮาก็ล้างทำความสะอาดจ้า ของรัฐนี่ลอกหนังออกเลยเด้อจ้าพี่น้อง สิป่นโตเดียวเด้อจ้า พอดีซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานจ้าก็เลยทำความสะอาดล้างเกลือออกเรียบร้อยก็เลยไปแช่ช่องฟรีซไว้จ้าพี่น้อง มันก็เลยสิหดแหน่จักหน่อย มื้อนี้สิพามาป่นกบจ้า แล้วก็ตั้งน้ำจ้าพี่น้องเอากบใส่ ปรุงรสด้วยเกลือจ้า กับข้าวเช้ามื้อนี้จ้าพี่น้อง กินกับผักสดกับผักลวกจ้า กินง่ายๆจ้ามื้อนี้ ใส่น้ำปลาร้าจ้า ป่นกบแซ่บกว่าป่นแนวอื่นเด้อจ้า ความเห็นส่วนตัวของรัฐจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินลองไปเอามาป่นเบิ่งเด้อจ้า กินกับบักแตงกับผักสดผักลวก กับข้าวเหนียวข้าวจ้าวเข้ากันคักจ้าพี่น้อง เฮาก็ปรุงรสแค่สองอย่างก็คือน้ำปลาร้ากับเกลือจ้าพี่น้อง กบสุกแล้วจ้าพี่น้อง พอกบสุกแล้วเฮาก็สิปิดไฟจ้า ตักกบพักใส่จานไว้จ้าให้เย็นจ้า ต่อไปก็คั่วบักพริกกับหอมแดงจ้า ป่นกบแนะนำใส่พริกสดเด้อจ้าพี่น้องมันค่อยแซ่บ เมนูป่นนี่ส่วนมากเฮาสิใส่พริกป่นแล้วก็พริกสดจ้าพี่น้อง แต่ว่าเมนูป่นกบแนะนำใส่พริกสดเด้อจ้า แซ่บกว่ากันจ้าพี่น้องแซ่บกว่าใส่พริกป่นจ้า หลังจากกบเย็นแล้วจ้าพี่น้องเฮาก็สิมาแกะแต่เนื้อกบจ้า มือล้างแล้วเด้อจ้าพี่น้องขออนุญาตใส่มือจ้า กบตัวใหญ่คักจ้าพี่น้อง กระดูกแข็งคัก น่าสิเป็นกบเลี้ยงละจ้า แซ่บที่สุดก็แม่นขาตุ๋ยมันเด้อจ้าพี่น้อง ขาตุ๋ยใหญ่คัก ป่นตัวเดียวก็อิ่มจ้า บ่ต้องย้านบ่อิ่ม ย้านบ่อิ่มก็เติมน้ำหลายๆ อะจ้าพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า หนึ่งโต เครื่องพร้อมแล้ว เฮาก็มาป่นกันจ้าบัดนี้ ตำพริกกับหอมแดงที่คั่วจ้า แหลกแล้วก็ตามด้วยเนื้อกบจ้า ตำให้แหลกจ้าพี่น้อง ได้หลายอยู่เด้อจ้า ประมาณนี้แหละจ้า หลังจากนั้นเราก็สิเติมน้ำจ้าพี่น้อง น้ำต้มกบเฮาล่ะจ้า ถ้ากินน้อยคนก็ใส่น้ำพออุจุเด้อจ้า กินหลายคนก็ใส่น้ำหลาย นี่แหละจ้า กบตัวหนึ่งกินนั่นได้เบิดครอบครัวจ้าพี่น้อง คนอีสาน ถ้าสมัยอันแต่กี้เนาะ ลูกเพิ่นหลายจ้า หากินหายาก เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ดเมนูที่แบบว่าประหยัดแล้วก็กินได้หลายคนจ้า อาจสิใส่ประมาณนี้จ้าพี่น้อง พอดีรัดกินสองคนจ้า ย้านกินบ่เบิด นี่ก็ข้นอยู่จ้าพี่น้อง อีกจักหน่อยก่อน ย้านบ่อิ่ม หลังจากนั้นก็สิปรุงรสจ้า ปรุงรสด้วยชูรสจ้าพี่น้อง ผงนัวจ้า น้ำปลานิดหน่อยจ้าพี่น้อง ซิมรสเบิ่งจ้า ถ้าพอดีแล้วก็ใส่ต้นหอม เดี๋ยวของรัฐซิมรสเบิ่งกันเด้อ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง แมงวันมาแล้วจ้า แล้วล่ะจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้าบัดนี้ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูป่นกบจ้า เมนูข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า ป่นกบแซ่บๆ จ้า อาหารอีสานบ้านๆ จ้าพี่น้อง พาเฮ็ดเมนูง่ายๆ จ้ามื้อนี้ กินกับนี่จ้า บักแตง ผักกวางตุ้งลวก ผักชีลาวจ้า กินผักหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บ คนอีสานขาดผักบ่ได้จ้า ถ้าขาดผักกินข้าวบ่แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง เมนูเดียวก็แล้วเด้อจ้า คนอีสาน ของรัฐก็นี่แหละจ้า เช้านี้ก็กินแต่ป่นกบก็แล้วแหละจ้าพี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า ข้าวเหนียวก็นึ่งเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณที่เสียสละเวลามาเบิ่งเด้อจ้า มารับชม ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าล่ะจ้า จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง ช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้อยๆ หนึ่งดอก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายจ้าพี่น้อง คือเก่าล่ะจ้า สิขอตัวไปกินป่นกบละจ้าพี่น้อง หิวข้าวแล้ว สิได้ไปเฮ็ดงานจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า